สวัสดีค่ะ เกดเองนะคะ ตอนนี้เกดก็อายุ สามสิบเก้า ปีแล้วนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ ให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลผิวมากๆเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเกดจะมีปัญหาผิวพรรณหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ไม่สดใสเลย กระด่างกระดำแบบเป็นคนตัวดำอ่ะอ่ะแต่พอเกดได้มาเข้าวงการ Perfect Radiant เนาะ ก็ทำให้ผิวพรรณของเกดอะดีขึ้นมากๆ ปัญหาที่เกดเคยเจอเมื่อก่อนเนี้ยมันก็หายไปเลย วันนี้เนี่ยคือผิวพรรณออร่ามากๆนะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวของเกดออร่าขึ้น เนียนละเอียดขึ้น ปัญหาสุขภาพที่ ผู้หญิงจะชอบเป็นเวลามีรอบเดือน ก็จะมีปัญหาปวดตัว ปวดท้องบีบหนัก ตัว Perfect Radiant เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยมากๆเลย ส่วนเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย แล้วทำให้เราเนี่ยมีปัญหากังวลใจนะ จะทำยังไงกับผิวพรรณที่มันหมองคล้ำมันเหี่ยวนะคะ ปัญหาฮอร์โมนที่มันสวิง ตัว Perfect Radiant เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเรื่องระบบภายในของเกดได้ดีมากๆ อาการปวดท้องเนี่ยก็หายไปเลย ตั้งแต่เนี่ยกินตัว Perfect Radiant เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆ จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเกดไม่ใช่คนที่ใช้สินค้ามาต่อเนื่อง แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองชัดเจนมากๆ เกดขอเป็นตัวแทนผู้หญิงอายุวัย สามสิบ อัพจะ สี่สิบ นะคะ ที่มีปัญหากังวลใจในเรื่องของการปรับเปลี่ยนสมดุลฮอร์โมน ปัญหาเรื่องผิวพรรณที่หมองคล้ำให้ Perfect Radiant เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยตอบโจทย์ความต้องการของเรานะคะ ได้อย่างดีมากๆเลย วิธีการรับประทานนะคะ วันละหนึ่งซอง หนึ่งซองก็จะมีสองเม็ด ถ้าใครอยากจะบูสต์ผิวนะคะ ให้ออร่ากระจ่างใสเนียนละเอียดได้มากขึ้น สามารถทานวันละสองซองได้นะคะ เช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซอง ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนละเอียดสดใสมากขึ้น ฝากสาวๆไว้นะคะ ให้ Perfect Radiant เป็นตัวช่วยดูแลในทุกช่วงวัย เป็นเพื่อนแท้ของเรา ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Perfect Radiant นะคะ